สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับวันนี้ผมเต่านินจายังอยู่ที่อำเภอพบพระ นะจังหวัดตากนะครับ ซึ่ง มา ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของพี่น้องชาติพันธุ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำเร็จตามที่มุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ นะแล้วผมก็มาอยู่ที่ร้านกาแฟตรงนี้นะฮะ ซึ่งด้านหลังผมเนี่ยนะครับเป็น ประเทศ พม่านะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ฝั่งประเทศพม่ากันนะครับ นะครับท่านจะเห็นนะฮะ ตั้งแต่จุดที่เห็น เลย ตรงที่โล่งๆนี้ไปหน่อยก็เป็นเขตประเทศพม่าแล้วครับนะฮะเห็นภูเขาไหมฮะนะฮะเนี่ยเพราะว่าจะมีแม่น้ำกั้นเล็กๆนะฮะเป็น ถ้าหน้าแล้งก็เหมือนลำห้วยนะครับเดินข้ามได้ นะครับนี่คือพื้นที่ของ อำเภอพบพระจังหวัดตากที่ติดกับประเทศพม่านะครับ วันนี้เราก็เลยมา ให้ท่านได้เห็นบรรยากาศนะฮะ เนี่ยครับ นะครับเพราะว่าเรา ทำงานไปทั่วทิศทั่วนะครับ ผมเต่านินจา นะฮะด้านหลังผมนี่เป็นร้านกาแฟนะที่เรามานั่งทานกาแฟกัน แล้วก็เสร็จแล้วก็จะกลับนะฮะ จังหวัดลำปางเนื่องจากว่าเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง ตามที่ ได้มาดำเนินการในการช่วยเหลือพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เรื่องของสิทธิ นะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จึงขอฝากไปยังพี่น้องทุกๆท่านนะครับว่า มีสิ่งหนึ่งประการใดที่กระผมเต่านินจาสามารถจะช่วยได้ก็ยินดีรับใช้ นะครับไม่มีการเรียกร้องเงินทองหรือมีการตบทรัพย์ใดๆนะครับเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ